วันหนึ่ง แม่มาบอกกับหลินว่า อยากให้หลินไปเยี่ยมญาติของพ่อที่ต่างจังหวัด หลินอายุสิบแปดปี ตอนนี้เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ เดิมทีอยากจะไปอยู่กับเพื่อน อยากไปดูหนัง แต่เมื่อแม่บอกว่ามีธุระสำคัญ แม่อาจจะค้างที่นู่น ทำให้หลินต้องตามแม่กับพ่อไปด้วย จากกรุงเทพนั่งไปที่จังหวัดราชบุรี มันก็ไม่ไกลมาก ซึ่งตอนนี้ รถของพ่อหลินก็เกือบมาถึงที่บ้านญาติแล้ว พ่อคะ เราจะค้างที่นี่กี่คืนคะ สักคืนก็พอ ทำไมเหรอ ลูกไม่อยากค้างใช่ไหม พ่อก็รู้ว่ายายหลินไม่อยากค้างคืนที่นี่ แม่คะ เรารีบคุยธุระรีบกลับไม่ได้เหรอ หลิน อุตส่าห์นั่งรถมาตั้งไกลแล้วนะ พักสักคืนเถอะ เรื่องดูหนังน่ะ ค่อยเอาไว้อาทิตย์หน้า ก็ได้ค่ะ เมื่อแม่อ้างออกมาแบบนั้น และรู้ทันหลิน ทำให้หลินต้องทำตามพ่อกับแม่บอก เมื่อรถแล่นเข้ามา ถึงบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังขนาดกลางที่ไม่ใหญ่มาก เหมือนกับเป็นบ้านสวน ร่มรื่น ต้นมะม่วงเต็มไปหมดเลย หลินรู้สึกสบายตามากๆเลยค่ะ ทีแรกไม่ชอบ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันร่มรื่นดีเหมือนกัน จากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ มันแตกต่างกันมากเลย ทำให้คนที่มาเยือนอย่างครอบครัวของเรารู้สึกเป็นสุขมาก และจู่ๆก็มีผู้หญิงกับผู้ชายสองคน อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อเดินลงมาเปิดประตู อ้าวพี่ มาอยู่ที่บ้านเจ้านวลด้วยเหรอ คนนั้นเป็นคนที่พ่อรู้จักค่ะ แต่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ทั้งสามคนคุยกันอยู่พักหนึ่ง และทันใดนั้นเจ้าของบ้านก็ขับรถมา แม่เลยมาบอกหลินว่า คนที่อยู่ในรถนั่นแหละ เป็นอานนท์ น้องชายของพ่อ แต่ว่าเป็นคนละแม่ค่ะ เมื่ออานนท์ลงจากรถ ทำให้หลินตกใจมาก ไม่คิดเลยว่า คนที่เป็นอาจะมีหน้าตาและอายุที่ดูดีขนาดนี้ หลินแปลกใจและตื่นเต้นตื่นตามากๆเลย อานนท์เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้ม มีเขี้ยวเสน่ห์ด้วย ผิวขาวมากๆ อ้าว พี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมไม่โทรบอกก่อน พี่สะใภ้สวัสดีครับ นนท์ นี่หลินน่ะ อ๋อ หลานนี่เอง หลิน นี่อานนท์นะ จำได้หรือเปล่า จะจำได้ยังไงล่ะ หลินน่ะ เจอกับนนท์ ตอนหลินแค่หกขวบเอง ตอนเนี้ย หลินสิบแปดแล้วนะนนท์ คำพูดของแม่ทำให้หลินยิ้ม และอานนท์ก็ยิ้มตอบกลับมา งั้นเข้าบ้านเถอะไป ยืนอะไรตั้งตรงนี้แดดร้อนจะแย่อยู่แล้ว อานนท์บอกแล้วทุกคนก็เข้าในบ้าน และเพื่อนของพ่อคนนั้นที่เป็นเพื่อนของอานนท์ด้วยก็กลับไปเพราะมีธุระด่วน เราสี่คนเดินเข้ามาในบ้านของอานนท์ หลินมองไปรอบๆและไปดูห้องนอนของตัวเอง ซึ่งเป็นคนละห้องกับพ่อและแม่ค่ะ หลินอยู่ได้ไหมลูก อยู่ได้ค่ะแม่ สบายมากเลยค่ะ บ้านนนท์นี่ก็น่าอยู่จังเลยนะ แต่แม่ก็ไม่รู้ทำไม นนท์ถึงไม่แต่งงานมีเมียสักที ไม่รู้จะรออะไรอีก นี่ก็ใกล้จะสามสิบแล้ว แม่คะ อานนท์อายุจะสามสิบ แต่ทำไมพ่อถึงห่างกันมากล่ะคะ นนท์น่ะ ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับพ่อเราหรอก นนท์เป็นลูกของอีกคนนึง แต่พ่อหรือว่าปู่ของเรานี่แหละ พานนท์มาเลี้ยงดูแทน อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอคะ ลินก็คิดอยู่ตั้งนานว่าทำไมอานนท์กับพ่อ ถึงได้แตกต่างกันมากขนาดนี้ ลินก็คิดว่า แม่ของพ่อกับแม่ของอานนท์เป็นคนละคนกันอีก ทั้งพ่อทั้งแม่เลยล่ะ แต่ว่านนท์เขานิสัยดีมากๆเลย พ่อมากี่ครั้งเขาก็ต้อนรับตลอด และก็ช่วยเหลือบ้านเราตลอดด้วย ตั้งแต่ลินยังเด็กๆแล้วจ้ะ เมื่อแม่บอกกับลินแบบนี้ก็ทำให้ลินเข้าใจ คืนนี้เราทั้งสี่คนนั่งทานข้าวด้วยกัน เราสี่คนนั่งทานข้าวอย่างสนุกสนานและมีความสุขมากๆ อานนท์ยังแซวหลินอีกว่า อีกไม่นาน เขาก็คงได้รู้จักกับหลานเขยแล้ว เพราะตอนนี้หลินโตเป็นสาวมาก ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเลย คำพูดของอานนท์ก็ทำให้หลินยิ้มออกมา แต่ในใจลึกๆ หลินกลับพอใจอาคนนี้มาก และก็มีหวังค่ะ ว่าเขากับหลิน จะได้เป็นคนรักกัน หลินคิดไม่ผิดใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกับหลินเลย พ่อกับแม่ก็บอกเอาไว้แล้วว่า เขาไม่ใช่สายเลือดของครอบครัวเราเลย แค่คิดก็ฟินไม่เบา จนเช้าวันต่อมา พ่อกับแม่ก็ไปเดินในไร่ของอานนท์ อานนท์กลับมาที่บ้านเพื่อลืมของ เขาเดินเข้ามาในบ้าน หลินก็เปิดประตูห้องออกไปทันที อ้าวหลิน เพิ่งตื่นเหรอ ไปเถอะไปเถอะรีบไปอาบน้ำ เดี๋ยวอาจะพาไปเดินเล่น เอออานนท์คะ แล้วพ่อกับแม่ล่ะคะ พ่อกับแม่น่ะเหรอ นู่นนะ ออกไปคุยกับชาวบ้านแล้ว เห็นไม่อยากกลับเลย หลินล่ะ อยากอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่า นอนอีกสักคืนเถอะนะอาว่า เรื่องนี้คงต้องถามพ่อกับแม่ค่ะ โอ้ยไม่ต้องถามเลย พี่เขาบอกว่าให้มาถามหลินน่ะ งั้นเหรอคะ ว่ายังไง หลินอยากอยู่ต่อหรือเปล่า อานนท์ถาม พร้อมทำสีหน้าเจ้าชู้ และสายตาที่บ่งบอกมาว่า อยากให้หลินอยู่ต่อ แล้วอาล่ะคะ อาอยากให้หลินอยู่ต่อหรือเปล่า ก็อยากนะสิ แล้วหลินอยากหรือเปล่า หลินเลือกพยักหน้า และทันใดนั้น อานนท์ก็ดันตัวหลินเข้าไปในห้องเพื่อให้อาบน้ำ และเขาก็รอหน้าห้อง หลังจากที่หลินอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ก็เดินออกมา พร้อมกับกางเกงยีนขาสั้นและเสื้อยืดสีชมพูอ่อนๆ ตอนนี้อานนท์ยื่นหมวกมาให้ และเป็นเสื้อแขนยาวของเขาด้วย คลุมไว้ซะ เดี๋ยวจะดำหมด ไม่เป็นไรค่ะอานนท์ วันเดียวเอง วันเดียวก็ต้องคลุมเอาไว้ ตอนนี้เราโตเป็นสาวแล้วนะ จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้ แถมตอนนี้ อามีหลานที่น่ารักแบบนี้ อาก็ต้องห่วงอยู่แล้ว ถ้าอานนท์ห่วง อานนท์ก็ให้หลินอยู่ที่นี่ต่อสิคะ แล้วหลินล่ะ อยากอยู่ต่อหรือเปล่า ก็อยากนะสิคะ เราสองคนพูดคุยกัน ขณะที่เดินชมสวน ซึ่งเป็นสวนมะม่วงของอา และถัดไปก็เป็นสวนเงาะ และมังคุด และมีทุเรียนปนอยู่นิดนิดหน่อย หลิน อยู่ที่โรงเรียนมีคนมาจีบไหม อาถามทำไมคะ ก็ถามเผื่อไว้นะสิ เผื่อว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นคู่ต่อสู้ของอา อานนท์ ก็จริงไหมล่ะ อากับหลินไม่ได้เป็นอะไรกัน แม่เราได้บอกหรือเปล่า ก็บอกนะสิคะ แล้วถ้าอย่างนั้น อาก็มีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ อา ไม่ต้องเอ่ยแล้ว ต่อไป ถ้าหลินอยากมาก็มาเถอะ แต่อาอยากให้หลินมานะ อานนท์บอกแบบนั้น ทำให้หลินพยักหน้า และสุดๆ ช่วงปิดเทอม หลินก็เดินทางมาหาอานนท์ ในขณะนั้น อาก็ดีใจใหญ่เลย แต่หลินกลับเห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเดินออกจากบ้านอา ผู้หญิงคนนั้นทำสายตามาที่หลินอย่างไม่พอใจ แต่อานนท์ก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้าน ชอบมาหาบ่อยๆ แต่ตอนนี้หลินมาแล้ว อาไม่อยากให้เขามา และหลินก็รู้สึกดีใจที่อาให้ความสำคัญ อานนท์คะ แล้วคุณโบเขาจะไม่ว่าเลยเหรอคะ จู่ๆอาก็ไม่ให้เขามาแบบนี้ และถ้าหลินอยู่เขาคงไม่กล้ามาหรอก ถึงอาไม่ให้เขามา เขาก็ไม่กล้ามาอยู่ดี ว่าแต่หลินเถอะ บอกพี่ๆว่าไงกัน ถึงปล่อยให้มาแบบนี้ หลินก็บอกว่า หลินอยากมาที่นี่ แล้วไงต่อ ก็บอกไปต่อว่า หลินคิดถึงอาค่ะ คำพูดของหลินทำให้อาดีใจมาก พ่อแม่เองก็ไม่ได้ขัดข้อง เพราะอานนท์เหมือนญาติที่ห่างๆและไม่ใช่สายเลือดอีกด้วย และเขาก็เป็นคนดี และมีความจริงใจ และหวังว่าหลินจะจริงใจต่อเขา และเราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข